สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมทศกัณฐ์ที่ออกมาเห็นหน้าเห็นตากันแบบนี้ เราจะไม่มีการเล่นเกมอะไรทั้งสิ้น ก็ปกติเห็นหน้ากูก็ต้องมีเกมอะนะ วันนี้ผมโดนท้ามาจากช่อง Hellgate Studio ว่าอยากเห็นเราเล่นแอปพลิเคชันตัวหนึ่ง วินาทีนี้ต้องบอกเลยว่าแอปยอดฮิตคงหนีไม่พ้นแอป Snow แล้วแอป Snow มันคืออะไร แอป Snow คือแอปแต่งภาพสุดเกรียนจากเกาหลีที่จะให้คุณเล่นเป็นอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นแมว chipmunk แพนกวิน แล้วก็แมว หรือบางทีที่เพิ่งคิดอะไรออก หรือย้อนให้คุณกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง อืม เอาเด็กคนนี้อีกหน่อย หรือใส่ big eye เพิ่มความเบล ใส่ความขรึมให้กับใบหน้า ไม่เอาละ เป็นเทพบุตรดีกว่า หรือใบหน้าเศร้าๆ หนุ่มตี เอ้า ยิ้มหน่อย อืมหุบอีกนิด แม้แต่ตอนงอน ตอนโกรธ เริ่มเศร้า ร้องไห้ ตาหวาน กำลังอ้อน ตาแบ๊ว เบื่อ ตกใจ ช็อก หรือแม้แต่ตอน อยากแดกแกะ ยัง ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ความเทพของแอปนี้คุณยังสามารถเล่นกับแมวที่บ้านได้อีกด้วย ฟังไม่ผิดหรอกครับ มันเอาไปเล่นได้จริงๆ ฮะ ฮะ จริงดิ อืม เล่นกูแล้วไง ถ้าแค่นี้ยังไม่ตอบโจทย์ยังมีอีกแม้แต่ฟิลเตอร์สำหรับสาวๆผู้ชื่นชอบการถ่ายภาพก็มีให้ เยอะด้วย เล่นเสร็จแล้วอยากจะเก็บเอาไว้แอปนี้ก็ยังสามารถถ่ายทั้งภาพนิ่ง และเป็นคลิปวิดีโอได้ราวๆสิบวินาที ให้คุณสามารถเอาไปยำกันต่อในโลกโซเชียลได้อีกด้วย สำหรับใครที่สนใจก็สามารถหาดาวน์โหลดได้ทั้งใน Android และใน iOS ที่สำคัญแม่งฟรี และยังสามารถเล่นกับแมวที่บ้านได้อีกด้วยนะจะบอกให้ ถ้าเล่นแล้วอยากแชร์ต่อก็อย่าลืมใส่ แฮชแท็ก Snow เอาไว้อวดให้เพื่อนคนอื่นได้ดูต่อกันด้วยนะครับ และถ้าถูกใจก็อย่าลืมติดตาม subscribe ให้ Channel ของกับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ